อ่ะ ดูแมวบ้านนี้ ดูแมวบ้านนี้นะคะ กลัวหมาที่ไหน กระโดดเข้าใส่เลยจ้า หมาก็ไม่ยอมไปนะจ๊ะ นั่นนั่น นั่น นั่น เป็นไง เป็นไงหมาน้ำอ้อยแมวน้ำอ้อยเป็นไง เวลาที่มันไล่หมาถ่ายไม่ทันนะคะ อยากให้ดูมากเลยแมวตัวเนี้ย ใช่แมวธรรมดานะจ๊ะ
น้ำ
ฮะ
หมามันไม่กลัวด้วยมันอยากเล่นด้วย
หมาอยากเล่นกับแมวแต่แมวหวงถิ่น
หมาก็เลยไม่กล้าเล่น
แมวตัวจิ๋วนะจ๊ะ แมวตัวเมียตัวจิ๋วนะคะแต่ว่าโหดมากนะคะหมาตัวใหญ่ๆนางก็กระโดดใส่มาแล้ว ถ้าหมาอ้าปากงับคอนี่ตายแน่ๆเลยแมวฉัน แมวบ้านนี้ เล็ก
แถมอยากเล่นกับคนด้วย หมาของใครงง
ไล่เขาหน่อยลูกนั่นนั่นนั่น นั่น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 ไปแล้ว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 แมวบ้านนี้ ดูนะคะ ดูนะ แมวบ้านนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ แมวบ้านนี้ไล่งับหมานะจ๊ะนอนค่ะ แดงอาณาเขตนะจ๊ะ นี่คือที่ของฉัน เจ้าหมา แกอย่ามา
มันไม่เห็น
นั่น
แม่มาห่วงเจ้าของ
นั่น
แม่มา
นั่น นั่นนั่นนั่น
โอ้
นั่น
หมากำลังจะเกาอยู่แมวพุ่งไปใส่ก่อนเลย
คลิปนี้อยากถ่ายได้มานานแล้ว เพราะว่ามันทำกับหมาทุกตัว
มอแม่เหรอ เมื่อกี้หมากำลังจะเกาใช่ไหมแล้วแมวพุ่งไปใส่เลยโอ้โหโว้
นั่นนั่นนั่น เป็นไงล่ะ แมวน้ำอ้อยเป็นไง เล็กพริกขี้หนูนะจ๊ะ ได้ใจแม่มันมากเลย แต่แม่ก็ไม่อยากให้ทำอะไรนะจ๊ะ
ได้อยู่ น้ำ
ดูสิ ดูแมวบ้านนี้ ดูแมวบ้านนี้ธรรมดาที่ไหน แสดงอาณาเขตนะจ๊ะ ฝากกลิ่นเอาไว้นี่คือที่ของกู นางบอกนี่คือที่ของกู หมาก็ไม่ยอมไปนะจ๊ะหมาก็อยาก เป็นไงล่ะ แมวน้ำอ้อยเป็นไง ได้ใจแม่มันสุดๆโอ้ยเดี๋ยวไปเอาปลาทูให้นะจ๊ะโอ้ย ไปแล้ว น่า ไงล่ะหมาแมวฉัน แมวหรือหมากันแน่ลูกนี่ ลูกเป็นแมวหรือหมาคะ